ร้านนี้เป็น FC อุ๋งอิ๋งนะคะ อันแถมมาค่ะ
ทิชชู่ทิชชู่
ปากดำเลย
ทิชชู่ครับ
ยิ้มไปเลยผมไอคิว
ทิชชู่
กินไหม
มือตีดปากอะ
เออ
งงเลยเหรอลูก
ไม่ขาดนะของแปม อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง พี่ป๋อมแป๋มหมดแล้ว
รีวิวรสชาติเนี่ย
ขึ้นเด้
กัด
ต้องสินจูบ
ทุกคนลุ่นลุ่นแห้งมานั่งสิบ้าอย่าง ยังบ่เลย
เด็กก็อยากกินอันนั้น
ยิงฟันยิงฟันกับยิงฟัน
หัวเขา เขาไปนอนแล้ว
ยิ่งแขวแล้วแบบยิ่งแขวนะ
ดำเหรอ
โอ้ย
ยิ่งแถวด้วย
เป็นไงรีวิว หมึกช็อตจอมเทียน
ออกดังก็ลูก
เช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน
เยี่ยมเยี่ยม
แม่หน่อยอยู่แต่แม่หน่อย
เออก็ไม่มีใครกินเป็นหมวก
นี่ไงนี่ไง
เอาพระเอก จักโตแน่พระเอก
แซ่บพี่น้องแซ่บ อะไรนะแม่บ่กินดิ
ขยะอยู่ตรงนี้
แม่อยากชิมอยู่แม่บ่กล้า
เอานี่แม่ฝ่ายมาแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดคิดว่าแม่ฝ่ายมาแล้ว ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าแม่ฝ่ายหายไปไหน
ช่วงนี้เส้นเสียงอักเสบค่ะพักเสียงก่อน
ลองมึง
เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ
เอาคือดังควบควบมันสั่น
ไปเนี่ยถือโทรศัพท์ไปเนี่ย เอาเทป มา
ถึงคิวเสียนุ่นแล้วครับพี่น้อง
นี่จุ๊บผมเลย
ผู้ใดเป็นพระเอกดิ
ดูดแล้วตัวบแล้ว
ว่าสิว่ากินก็ได้กินคือเก่า
โอ้ย กินมัน
มามามาพ่อการพ่อขึ้นน่ะ
โอเขียวแล้วดีอยู่เอามันไอ้
รสชาติเป็นไง
หัวสั่น
รีวิว
บ่ข้าวเนาะพี่
มาดิมอมน้ำจิ้มเข้าไปน้ำพ่อ จำปึ๊บนั่นละเอาน้ำจิ้มเทเข้าไปกอกปึ๊บ
บอกเออ
ทาน เมนูนี้
เดี๋ยวตอนบ่ายเข้ามาเล่น จะไปไหน
เดี๋ยวไปหยอด
ไปไหน อยากไปไหน เล่นน้ำทะเลเหรอ ชุดว่ายน้ำเรามันอยู่ในรถเราไปชุดว่ายน้ำก่อน
เอาพี่บีแม่เอาแม่ล่วงแม่ อู้แม่เราไปกินโลดอีหลีไปที่มึง
เกือบกับไม่ใช่ไปไหนเกือบกับไม่ใช่เฝ้าอะไร
เรียนน้ำหนอง
กินทอดหมาปะเนี่ยหมามันขึ้นอีกเมื่อไหร่
ควรไปอยู่กับลูกแล้ว
เมื่อกี้เงินรถเจ้า
อันกูเปิดเรียนนะ
เจ้าสากหน้าร้านไปว่า โอ้ยห้องน้ำตัวสัตว์
FC อุ๋งอิ๋งพี่น้องแมนได้ดิร้านขนาดมันจอบเย็นยังมีอยู่
ปากแม่ลูกเซฟที่สู้เนี่ย ของเรานะแต่หน่วงปากเก็บไว้ไม่ได้บุ
อ่า
อุ๋งอิ๋งคือท่าลิปสีดำ
นี่เขียวกระดำลูก อันยังก่อลาบูบูแหม่มีแต่สีก่อครบบลู ครบเสร็จ ลาบูบู จมยังเหมือนเลี้ยงเตยได้เลย เลยค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเรา
ถ้ากินอีกตัวนึงเด็ดอีกตัวนึง
แม่
ผมเอาผมกินปะ ตัวน้อยอีกตัวปะ
แซ่บบ่
เอาตัวน้อยให้อีกตัวนึง ตัวนี้
แสดงว่าแซ่บแห้งได้บ่ตัวที่สอง เออแซ่บบ่เลยอารมณ์มันขาด
เออก็เลยจวบจวบพี่จะลวก เสียงก็ยังง่วนง่วนหน่อยกินนมแม่
หนักตัวไปเลย
ระวังระวังระวัง อย่าเอามาปูดใส่มือเด้อ อึ๊บ ใส่จุกมือ หนึ่ง
โอ้ยอย่าเด่น
หนึ่งอ้ำเออ แซ่บเสืออีหมา
มันแซ่บเนาะมันบ่เข้า
มึงกันนี่มั้ย ไปเบิ่งพอนนดูไปรีวิวดูพญานนท์มาเห็นที่จังหยกอันนี้อื่นแต่
แล้วมากินซอยอันซอยจุนะซอยแซ่บ
เอาเนื้อลงไปแล้วก็
เอาบัดนี้แย่งกันจ่ายเงินเหรอค่ะพี่น้อง
พอแล้ว กินพอได้กิน
กินเพื่อแม่เนี่ยมีบกา ขาดบ่แข็ง
ยอด
กินแล้วขาดบ่แข็งกินดิบบ่ได้
เดี๋ยวเราไปหาพักผ่อนกันเลยวันนี้ นอน
อันจิโตน้ำจักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิอาบน้ำที่หยังอยู่
ปลาอย่างนั้นทะเล
แม่สิอาบน้ำน้ำเข้มตัวหน่อยมันสิบ่อันขั้นขึ้น
เอา
ออกมาพลังงานมาแล้วบัดนี้
มื้อนี้สิอาบน้ำอยู่ใกล้ทะเล
ป๋อมแป๋มเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ป่าวะ เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ติด เด็กอะไรอย่างมาปัน
โอ้ยบ่ติด ปาด FC ของแท้เลยพี่น้องร้านนี้
ยังว่าไปไปกันไม่ได้
หอบฝันมาแล้วหอบฝัน
ที่เดินมากินก่อน มันจะได้พาทำ
เออได้บ่ท่านน่ะ
แต่อยู่เก็บเสียงไปลองเก็บเสียง แม่ถ้ามันลองผิดแล้วมันหายคือหนูอะถ้าลองผิดเพลงนี้ก็หายไปเลย ถ้าเกิดว่าใส่เสียงก้อนนั้นก็เรียบร้อยเลย
ไปนอนรอ
ไปฝันดีเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเจอ
ไปพี่นนท์สวัสดีครับ พี่เอกสวัสดีครับ
เด็กหน่อยพี่น้อง
บาด เอาไปยัง ฝากร้านนะคะ ฝากร้านนะ
น้องแก่แล้วลุกไม่ไหว
ร้านหมึกช็อตอยู่ตรงจอมเทียนนะคะ ติดกับร้านพิซซ่าค่ะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 5 โมงจนถึง 6 โมงเช้านะคะ
มาเลยค่ะพี่น้อง
มาเลยค่ะ ร้าน
อิงกัน
อุ๋งอิ๋งการันตี
อุ๋งอิ๋งกินไปสอง
แล้วรอบหน้าเราจะกิน
อันนี้เล่นเสร็จแล้วหนูก็เล่นพรุ่งนี้ค่ะ
เล่นวันนี้ตอนเย็น
สายถามใช่ไหมอ๋อเล่น
ตาโล
คาตาโล
ตรงนี้
พี่น้องสภาพหนูก็สิยับเยินเนี่ย เพราะว่าหนูเซ็ตหน้าแล้ว บรรยากาศพี่น้อง พากันมาพักผ่อน คุณน่ะไปแล้ว
ไปแล้ว อีก 1 นาที
อุ๋งอิ๋งไปแล้ว บรรยากาศริมหาดตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ อันเกิบกับว่าใส่ เห็นน้องละแล่นทุนๆ เลย ไปแล้ว เข้าห้องน้ำอยู่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เช้านี้ที่ทะเลค่ะ ถือว่าเป็นวันพักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อนแบบพักผ่อน พักผ่อนจริงจัง ไปใกล้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพลงฝรั่ง เพลงฝรั่งเพราะหยัง มาทะเลก็ได้ฟังเพลง เหนียวแฮงพี่น้องค่ะ ว้าย บ่อยากสิโชว์เรือนร่างอันเหม็นกุย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย